นี่เป็นเป็ดอี้เหลียงที่นายอิทธิพลดลจำรัดเกษตรกรรุ่นใหม่เจ้าของฟาร์มลุงมี่ตำบลสามขาอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เลี้ยงไว้ซึ่งออกไข่ดกให้เก็บขายได้เป็นไข่เชื้อและก็นำเข้าตู้ฟักเพื่อที่จะฟักเป็นตัวของลูกเป็ดจำหน่ายได้อย่างต่อเนื่องสร้างรายได้ที่ดีให้กับเจ้าของฟาร์มโดยนายอิทธิพลดลจำรัดได้กล่าวว่าตนเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงมาประมาณ 3 ปีแล้ว สาเหตุที่เลือกเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงเนื่องจากมีความสวยงาม เป็นได้ทั้งเป็ดเนื้อและเป็ดไข่โตไว และจากที่ตนได้ทำการเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงมา 3 ปีพบว่าข้อดีของการเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงก็คือเลี้ยงง่ายโตไว ออกไข่ใบใหญ่ไข่ไวไข่ดก แต่ปัญหาที่มีก็มีเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นทุนค่าอาหารที่ค่อนข้างสูงและจากที่ตนได้พูดคุยกับเกษตรกรที่เลี้ยงเป็ดอี้เหลียงหลายคนส่วนใหญ่ที่ไปต่อไม่ได้เนื่องจากปัญหาเรื่องของต้นทุนค่าอาหารที่ต้องใช้เยอะดังนั้นเกษตรกรจึงต้องวางแผนการเลี้ยงคำนวณจำนวนปริมาณการเลี้ยงให้เหมาะสมกับพื้นที่และทุนที่มีในส่วนของตนก็ทำการปรับตัวในการเลี้ยงเพื่อสอดคล้องกับสภาพพื้นที่และก็ตลาดที่รองรับโดยจากที่เลี้ยง 100 กว่าตัวเหลือเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงไว้ในฟาร์มจำนวน 50 กว่าตัวเป็นตัวเมีย 40 กว่าตัวและตัวผู้ 10 ตัวส่วนคอกเลี้ยงก็จะมีโรงเรือนให้เป็ดได้อาศัยหลบแดดฝนมีพื้นที่ให้เป็ดได้เดินเล่นและก็ได้เล่นน้ำในลักษณะของน้ำผ่านโดยมีกระมังใส่น้ำไว้ให้เป็ดได้ลอยน้ำเล่นส่วนอาหารที่ให้เป็ดจากที่ใช้หัวอาหารอย่างเดียวก็เปลี่ยนมาเป็นหัวอาหารผสมกับข้าวเปลือกเพื่อเป็นการลดต้นทุนค่าอาหารซึ่งสามารถลดต้นทุนค่าหัวอาหารได้พอสมควรและก็อัตราการออกไข่ก็ยังคงเหมือนเดิมซึ่งในภาพรวมในส่วนของตนเองเรื่องของการเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงถือว่าสามารถสร้างรายได้ที่ดีเมื่อเทียบกับต้นทุนที่ลงทุนลงแรงไปเนื่องจากตนก็จะเน้นขายเป็นไข่เชื้อและก็ขายลูกเป็ดเป็นหลักซึ่งยังขายได้ในราคาที่ดีโดยลูกเป็ดตนก็จะขายตัวละ 45 บาทและตลาดก็ยังคงไปได้ดีโดยมียอดสั่งซื้อทั้งไข่เชื้อและก็ลูกเป็ดอี้เหลียงเข้ามาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดครับ
ตอนนี้ก็ประมาณสิ3ปีหรือว่า2ปีกว่าแล้วครับผม
อ๋อเกือบ3 ปีเนาะ
ครับครับผม
ครับครับครับเป็นจั่งใดครับเจอปัญหาใหญ่ของเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงนี่ของเราที่ประสบแล้วก็ต้อง มาแก้มาหยังนี่ครับ
ปัญหาหลักๆของตัวผมแล้วก็เกษตรกรที่ผมเห็นมาเนี่ย เนื่องจากเป็ดเนี่ยคือกินจุอยู่แล้วครับผม
ครับ
กินจุ เพราะฉะนั้นน่ะปัญหาหลักๆคือเรื่องค่าอาหารนะครับ ที่เกษตรกรอาจจะบ่ไหว
อืม
หรือแบบขายบ้านขายรถที่ผมก็เจอมาแล้วครับผมเรื่องเป็ดทะเลาะกันนู่นนี่นั่นกับเป็ดเรื่องเป็ดคือกันครับเพราะฉะนั้นน่ะในการเลี้ยงเป็ดเนี่ยปัญหาหลักๆคือค่าอาหาร
ครับ
ปัญหาที่สองคือ คนบ่เข้าใจในการเลี้ยงเป็ด คนบ่เข้าใจหมายถึงว่ายกตัวอย่างคือลูกอยู่กทม
อืม
พ่อแม่อยู่บ้าน
ครับ
พอลูกเห็นปุ๊บอยากซื้อเป็ดไปให้พ่อแม่เลี้ยง
ครับ
อยากให้มีไข่ขายมีหยังขาย แต่บ่ได้คำนึงถึงจำนวนการกินของเป็ด ว่ากินเท่าใดจั่งซี้แหมครับ อันนี้ปัญหาหลักๆที่ผมเจอมาเลยนะครับ
ครับ
คืออาหารหนึ่งคือเลี้ยงซื้อหลายโพด ยังซื้อ200ตัว200 100ตัว200ตัวเนี่ยปุ๊บพอซื้อให้คนอยู่บ้านอยากเลี้ยงปุ๊บ แรกๆบ่หลาย แต่พอเป็ดมันใหญ่ขึ้นมันกินหลายครับบัดนี้กินหลายซื้อหัวอาหารหลายไปบ่ไหวบางคนก็ท้อขายรุ่นแต่รุ่น1เดือน2เดือนจั่งซี้ครับถ้าราคาอยู่ก็ขาย
ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะต้องมาคำนวณเรื่องว่า งบเท่าใด แล้วพื้นที่ รบกวนชาวบ้านบ่มีส่งกลิ่นบ่หลายอย่างมันควบคุมหมดเลย
อืม
ปัญหาหลายๆอย่างมันมีปัญหาแบบจุกจิกหนึ่งคือกลิ่นสองคืออาหารสามคือ
ครับ
การคำนวณว่าสิเลี้ยงจักตัว เลี้ยงหลายก็บ่ดีต้นทุนหลายเลี้ยงน้อยก็ พอกระเติมมันก็แล้วแต่หลายบางคนแต่มันปัญหามันจุกจิกอะครับผมแต่ส่วนคุณสมบัติของเป็ดเนี่ยผมก็ยังว่ายังยืนหนึ่งในบรรดาเป็ดเด้อครับที่มีคุณสมบัติที่ดีหนึ่งคือเนื้ออร่อยบ่มีกลิ่นสาบสองคือไข่ใบใหญ่
ครับ ครับ
สามคือไข่ไวสี่คือแบบเป็นเป็ดสวยงามก็ได้
ครับ
คุณสมบัติเนี่ยผมยังว่ายังยืนหนึ่งในเรื่องเป็ดที่ผมเลี้ยงมาแต่ข้อเสียคืออย่างที่ผมว่านี่คือเรื่องค่าอาหารเป็นหลักๆเลยครับที่เกษตรกรเริ่มท้อ
ก็ ครับ ครับ
แล้วไปบ่ไหวกับเป็ดนะครับผมบ่ว่าสิเป็นเป็ดอี้เหลียงหรือว่าสิเป็นเป็ดทุกอย่างเลยครับผม
ครับ
กับเรื่องอาหาร
แต่ว่าเฮ็ดได้นี่ผลตอบแทนนี่ถือว่าคุ้มค่า
ครับผม
อืม เพราะว่าเราเลี้ยงมา3ปีนี่ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่ดูแลสวนเราเลยบ่
ครับผม ครับ
เออ
ก็ถือว่าเป็ดนี่ก็ถือว่าสามารถให้ขยายฟาร์มได้ขนาดนี้ก็มีเป็ดในหนึ่งในหั้นก็มีส่วนครับผมที่เราสามารถได้จากเขา
อืม ครับ
ก็ซุมื้อนี้ก็ยังขายได้ราคาส่ำเก่าอยู่ครับตัวละ45บาท
อา ครับ ครับ
แต่ทีเนี้ยอาจจะบ่ได้หวือหวาเหมือนคือตั้งเก่าเนาะเพราะว่าคนเริ่มเลี้ยงหลายขึ้น
อืม ครับ
คู่แข่งก็เริ่มมากขึ้นก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถามว่ามันตันบ่ณปัจจุบันเนี่ยคันเปรียบเหมือนเป็ดไร้ทุ่งเขาสิมีการแยกเพศผู้เพศเมีย
ครับ ครับ
แต่สำหรับเป็ดอี้เหลียงเนี่ยยังบ่มีสามารถ ที่จะแยกตั้งแต่แรกเกิดได้ว่าเป็นผู้หรือเป็นเมีย
ต้องเดาเอา ต้องสุ่มเสี่ยงเอา <chuckles>
ต้องเดาเอาแม่นครับผมแต่มื้อใดที่มีฟาร์มใดที่สามารถแยกเพศผู้เพศเมียได้ตั้งแต่ตอนแรกเกิดคือยังเป็ดไร้ทุ่งก็สิกลายเป็นเหมือนเป็ดไร้ทุ่งเลยครับบัดนี้ขายแต่ตัวเมียอย่างเดียวขายแต่ตัวผู้ก็เป็นผู้เนี่ยตั้งเดียวต่างหากแต่ณปัจจุบันเนี่ยมันทันได้ถึงขนาดนั้น
เออ อืม อืม ครับ ครับ
ผมก็เลยว่ามันยังไปได้แต่ทุกคนที่ไปบ่ได้คือเรื่องอาหาร
ครับ ครับ
ณปัจจุบันนี้ครับผม
แล้วเรามีการปรับตัวจั่งใดครับ เริ่มเลี้ยงนี่เรามีการเฮ็ดรูปแบบฟาร์มแบบใดจั่งใดแหน่ครับ จากอดีตถึงปัจจุบันนี้ครับ
ณปัจจุบันเนี่ยหนึ่งคือ เรา ลดปริมาณลง เพื่อที่จะตอบโจทย์กับลูกค้าของเรา
อ๋อ สอดคล้องกับ
แม่นเราสิบ่ได้ดันทุรังแบบต้องเลี้ยงเป็นพันตัวต่อเวน
ยอดออร์เดอร์ ครับ
เพราะว่าเราคำนวณแล้วว่าเลี้ยงเฉพาะที่เราสามารถควบคุมได้
ครับ
ต้นทุนเรามีส่ำนี้เราสามารถต่อยอดได้ส่ำนี้จั่งซี้แหมครับ
ครับ ๆเราเลี้ยงจักตัวครับตอนนี้
ตอนนี้เหลือประมาณ 50กว่าตัวครับผม
50 กว่าตัวตัวแม่เท่าใดครับ
ตัวแม่ประมาณเกือบจะ40อะครับตัวผู้ก็ประมาณ10 กว่าตัวครับผม
อืม อ๋อครับครับ
ครับผม
ก็1 1 1ต่อ4
แม่นครับ
อ๋อครับ
อัตราส่วนผมแนะนำ1ต่อ3หรือ1ต่อ4ก็ได้แต่1 ต่อ3นี่สิดีสุดครับผม
ครับ ครับครับการดูแลโรงเรือนนี่เฮ็ดจั่งใดครับมีน้ำมีหยังให้เพิ่นเล่นบ่
ครับ การ step เก่าเลยครับ
ครับ
ณปัจจุบันนี้ผมก็สิใช้เป็นน้ำผ่าน
ครับ
น้ำผ่านคือเก่าแต่ปัจจุบันผมสิใช้เป็นเนื่องจากเป็ดเราบ่หลาย
ครับ
ผมก็ใช้เป็นกะละมังผสมปูนนะครับ
ครับ
แล้วก็เปิดน้ำใส่เขาล้นออกค่อยๆล้นออกครับผม
ครับ
ก็ใช้ได้เวลาสกปรกเราเทถิ้มเอาครับง่ายครับผมเราบ่ต้องไปขูดใส่ผ้าพลาสติกใส่หยังมันดูแลยากครับผมถ้าแบบนี้สิง่ายครับผม
ครับ ครับมีแล้วมีโรงเรือนให้เพิ่นอยู่หม้องหลบแดดหลบหยังนำหลบฝนนำ
แม่น ครับผมอย่างหน้าฝนเนี่ยผมก็สิเฮ็ดไล่เข้าคอก
ครับ
ยามเช้ามาเราก็เปิดออกมาเขาออกมาเองครับผม
แล้วแต่เขาสิย่างเล่นอยู่ในบริเวณที่เราเฮ็ดคอกกว้างๆไว้
แม่น ครับก็ยังยืนยันว่าเป็ดเนี่ยถือว่าเลี้ยงง่าย
ครับ
ดูแลง่าย
ครับ
สำหรับผมผมก็คิดว่าผมขายง่าย
ครับ
แต่สำหรับผู้อื่นเนี่ยมันก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละท่านเนาะเพราะว่าเซลส์รถยนต์ก็ยังบ่ได้ขายรถได้ส่ำกันเพราะว่าแล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนน่ะครับผมครับผม
ครับ <chuckles> ครับครับเขาสิเบิ่งความสมบูรณ์ของตัวเป็ดนำอะเนาะ
แม่นครับผม
อ๋อครับเรายังเน้นหัวอาหารคือเก่าบ่ครับนี่
หลายสิ่งหลายอย่าง ผมตอนนี้ผมสิใช้อยู่สองสูตรหนึ่งสูตรคืออาหารเม็ดผสมข้าวเปลือก
อ๋อลดต้นทุน
แม่นครับแต่บัดทีเนี่ยพอให้ข้าวเปลือกทุกมื้อเนี่ยเขาบ่ได้เพราะว่าเขาสิบ่กินเขาได้กินแต่หัวอาหารเพราะฉะนั้นผมจะให้แค่
ครับ ครับ ครับ
อะข้าวเปลือกผมจะให้แค่อาทิตย์ละสองรอบ
ครับ
เพื่อลดต้นทุนได้อีกระดับหนึ่งอะครับผมครับแต่ถือว่าใช้ได้ดีครับข้าวเปลือกครับผม
อืม ครับ
ครับผม
ครับครับอาหารเม็ดกับข้าวเปลือกผสมกันไปแต่ก่อนนี่ใช้อาหารเม็ดตลอด
ครับผม แม่นครับผม
อ๋อก็เลยปรับเพื่อลดต้นทุน
ปรับเพราะว่าทดลองแล้วว่าข้าวเปลือกเนี่ยเฮ้ยมันลดต้นทุนได้แล้วราคาถูก เพราะว่ากิโลละ8-9
ครับ
บาทนะครับผมเราก็เลยมาผสม
อืม
ผสมว่าเราทดลองไปปุ๊บอ้าวอัตราการไข่มันบ่ได้ลด
อืม
บ่ได้ลดบ่ได้หยังเลย
ครับ
เราก็เลยใช้ตั้งแต่มาเป็นปีแล้วครับสิเป็นปีกว่าแล้วครับผสมกับเปลือกอะครับผม
อื ม ก็เลยถือว่าลดต้นทุนได้หลายเติบ
แม่นลดต้นทุนหลายเติบครับผม
อืม
สามารถเอาไปใช้ได้ครับสูตรนี้ครับผมข้าวเปลือกผสมหัวอาหารครับแต่คันเป็นรำเนี่ยผมบ่ค่อย
ครับ
แนะนำปานใดครับ
เป็นหยังครับ
ผมมองว่ารำเนี่ยถือว่าเปรียบง่ายๆคือเป็นอาหารแบบเขามักเลยล่ะครับผม รำผสมหัวอาหารเนี่ยมันสิกินหลายเลยครับผมที่นี่
อือฮึ
แม่นแล้วรำเนี่ยผมคิดว่ามันบ่ได้มี สารอาหารดีกว่าข้าวเปลือกครับผม
อืมมันแพงกว่าบ่
ข้าวเปลือก ผมว่าถูกกว่า <laughs> ถูกกว่าข้าวเปลือกนะกระสอบละ100อะครับผม
รำถูกกว่า
100 120ถึง150 บาทแต่ข้าวเปลือกสอบหนึ่งก็200-300พู้นล่ะครับผม
ครับ อ๋อแล้วคือเราคือบ่ใช้รำซั้นน่ะ
ก็ผมนึกว่ามันรำเนี่ยผมว่าสารอาหาร มันเฮ็ดให้น้ำหนักตัวเป็ดเพิ่มขึ้นแต่มันบ่ได้บำรุงรังไข่แหมครับผม
อ๋อ
แต่นอกจากเอารำมาผสมอาหารเป็ดไข่เนี่ยโอเคมันก็ได้ใช้ระดับหนึ่งแต่มันสิเลอะเทอะไหมครับเราต้องเที่ยวมาผสมน้ำผสมหยังเราสิให้แต่เขารำซื่อๆมันก็บ่ได้แม่นบ่ครับมันก็แค้นแม่นบ่ครับ
ครับ
เราต้องมาผสมนู่นนี่นั่นยุ่งยากผมก็เลยตัดเรื่องรำออกไปผมก็เลยมาเอาข้าวเปลือกแทนหนึ่งผมคิดว่าผมหาง่ายแล้วก็
อืม อืม
การได้จัดการง่ายครับผม
บริหารจัดการมันง่ายกว่า
แม่นบ่ต้องมาผสมแต่ละมื้อแต่ละมื้อจั่งซี้ครับผม
แล้ว ก็บ่มีผลกับไอ้จำนวนไข่ที่มันยังดกคือเก่า
แม่นครับผม
อ๋อ
แล้ว 3 มื้อผมให้อาหารแค่เที่ยเดียว
ครับ
ผมสิผสมข้าวเปลือก ผสมหัวอาหารเนี่ยใส่ในกะละมังถิ่มไว้เลยครับผม 3-4 มื้อเราค่อยมาเฮ็ด ค่อยให้ทีเดียว
ครับ ให้หลายโพดมันบ่ดีติ
แม่นครับ คันเป็นฮำหลายก็ได้ครับผม บ่เสียบ่เน่าครับ แต่คันเป็นฮำปุ๊บอะมันถืกน้ำมันสิมีกลิ่น พอมีกลิ่นเสียปุ๊บเป็ดมันบ่กิน เราก็ต้องมาเฮ็ดต่อมื้อ เช้าแลงต่อมื้อให้เขากิน แต่คันข้าวเปลือกผสมอาหารปุ๊บ เอาไว้แบบนั้นเลยจนมันเบิดเลยครับผม
อ๋อ
3-4 มื้อเราค่อยมาให้มัน
เมื่อแล้วเติมใหม่
แม่น อันนั้นคือแบบเป็นหยังที่แบบมันง่าย
เขาจะไปเฮ็ดแนวอื่นได้
แม่นครับผม ซุมื้อนี้แทบจะบ่ได้เฮ็ดหยัง ไข่ผมเก็บซุมื้อนี้ ไข่ผม 4 มื้อเก็บเที่ย
ครับ
อาหารก็ 3-4 มื้อเที่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นผมสิบ่ได้ไปเบิ่งหยังเขาเลยนะ แม้แต่ 3-4 มื้อครับผม
แสดงว่าเขาเลี้ยงมา 3 ปีก็ต้องฮู้แล้วล่ะว่าอายุในการให้ไข่ของมันน่ะ เขาอายุเท่าใดเขาจึงเซาให้
ตั้งแต่ไข่นะครับ นับเป็นมื้อแรก แล้วนับไปอีกปีครึ่ง เขาสิให้อัตราที่โอเคเลย
สม่ำเสมอ
แม่น
หลังจากนั้นจะให้น้อยลงแม่นบ่
มันพอผ่าน 1 ปี 5 เดือนไปปุ๊บเป็น 1 ปี 6 เดือนเขาสิค่อยลดลง แต่เขาบ่ได้ลดลงฮวบ
ครับ
ลดทีละฟอง สองฟอง สามฟอง ลดไปเรื่อยๆ จนฮอดที่ผมเลี้ยงมา 2 ปีกว่า
ครับ
2 ปี 3 เดือนนะครับ
ครับ
ก็เลยเริ่มโละไปเลยครับผม
เพราะว่ามันจะบ่คุ้มแล้ว
แม่นครับ
เพราะไข่จำนวนไข่มันน้อยกับ แม่น ค่าอาหารที่เฮาให้มันไป แม่น มันจะบ่คุ้ม
ราคาอาหารซุมื้อนี่มันแพงขึ้น ครับ ขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ ครับผม
ก็คือจุดคุ้ม จุดที่เบิ่งแล้วคุ้มก็คือประมาณ 1 ปี 6 เดือน
แม่น
หลังจากนั้นต้องมองในการหาตัวใหม่มาเสริมละ
ถูกครับผม
อ๋อ ครับ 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 เอาเถอะพี่น้องสนใจครับ อยากจะศึกษาเรียนรู้ครับในการเลี้ยงที่เหมาะสม และก็สามารถที่สิตอบโจทย์
ครับผม
กับสถานที่ของเจ้าของที่มีได้ครับ ที่เขาสิติดต่อได้ครับ
ครับ สามารถติดต่อเข้าไปที่เพจเฟซบุ๊กหรือเพจนะครับ พิมพ์ภาษาไทยเลยครับ ฟาร์มลุงมี่
ครับ
หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0910568589 ครับผม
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 ครับ ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับผม
ครับ